แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
ไปต่อกันที่บริษัท Apple Incorporated นะครับ เทคโนโลยียักษ์ใหญ่จากสหรัฐอเมริกาก็ได้เปิดเผยผลกำไรและรายได้ สูงกว่าคาดการณ์ในไตรมาสที่ สอง สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในขณะที่มีการประกาศเพิ่มการซื้อหุ้นกลับคืนสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์และปัจจัยทั้งหมดนี้นะครับ ตัวเลขที่ดีขึ้นก็ส่งผลให้ราคาหุ้นของ Apple นั้นพุ่งขึ้นสูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายนอกเวลาทำการที่ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กช่วงเช้าวันนี้ครับ ทาง Apple ได้ประกาศว่าบอร์ดบริหารของบริษัทนั้นอนุมัติการซื้อหุ้นกลับคืนมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบสอง จากปีที่ผ่านมา และนี่ถือเป็นการซื้อหุ้นคืนมูลค่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์สำหรับ Apple โดยขณะนี้นะครับ Apple ได้มีกำไรต่อหุ้นในไตรมาสที่ สอง อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสาม ดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าที่ทาง แอล เอส ซี จี คาดการไว้ที่ระดับ หนึ่งจุดห้า ในขณะที่รายได้นั้นอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ สำหรับรายได้จากผลิตภัณฑ์แค่ iPhone นะฮะ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ น้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ครับ ในขณะที่รายได้จากผลิตภัณฑ์ Mac ทั้งหมดอยู่ที่ระดับ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ รายได้จากผลิตภัณฑ์ iPad อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ครับ สำหรับอัตรากำไรขั้นต้น gross margin นั้นอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ สอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ และรายได้จากการบริการนั้นอยู่ที่ระดับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่ระดับ สองหมื่นสามพัน ล้านครับ อย่างไรก็ตามแม้ว่า Apple นั้นจะมีกำไรและรายได้ที่สูงเกินคาดในไตรมาสที่ สอง แต่ว่ายอดขายโดยรวมนั้นปรับลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ยอดขาย iPhone ลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี โดย Apple ระบุว่ามีปัจจัยสาเหตุมาจากฐานเปรียบเทียบนั้นทำไว้สูงมากในปีที่ผ่านมา สำหรับยอดขายในจีนแผ่นดินใหญ่และจีนพ้นทะเล Greater China ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่อันดับ สาม ของ Apple นะฮะ ก็ปรับลดลงสู่ระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ตัวเลขดังกล่าวนั้นก็ยังคงสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้อยู่ดีครับ โดยช่วยให้นักลงทุนนั้นเริ่มคลายความวิตกกังวล หลังจากที่ Apple นั้นถูกคู่แข่งในจีนรวมถึงบริษัทหัวเว่ยได้แย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดในประเทศจีนไป โดยทาง Apple นั้นไม่ได้เปิดเผยตัวเลขคาดการณ์ในไตรมาสที่ สาม สำหรับปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แต่ท่านทิมคุกประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Apple ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ว่ายอดขายโดยรวมนั้นมีแนวโน้มขยายตัว เติบโตได้เล็กน้อยในอัตราหน่วยต้นๆในไตรมาสที่ สาม ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผม ป๊อปณัฐพงศ์นำศิริกุลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆ ก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง สิบหก ครับ